ตั้งใจฟัง อาวุธของ Nighthaven ถูกขโมย ตามหาใครก็ตามที่ใช้อุปกรณ์ของเรา แล้วจัดการมันซะ รีบขนของเร็ว รีบเดินทาง หูหนวกหรือไงพลทหาร ก็บอกให้รีบไปไง
โทษทีนะ Kali คำสั่งคือให้จับตัวคุณไว้
แล้วใครเป็นคนสั่งล่ะ
ฉันเอง
มีฝีมือแค่นี้เองเหรอ บ้าเอ้ย ฉันไม่ได้ฆ่ายาฮาตะ มีคนขโมยอาวุธยุทโธปกรณ์ของ Nighthaven และกำลังขายมัน นี่คือภัยต่อปฏิบัติการของเรา
เรารู้แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเธอจะต้องเริ่มก่อสงคราม
ตอนนี้มันคือปฏิบัติการของเรนโบว์แล้ว
ไอ้มีดทาเนยของเธอมันจะแน่สักแค่ไหนกันฮะ เตรียมเจอกับปืนใหญ่ได้เลย
เรามีทีมไว้รอรับมืออยู่แล้ว Red Hammer